five minutes podcast brought to you by Lunio ที่นอนยางพาราภาษานวัตกรรม NASA Feel the float นอนเบาสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วง พิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon Podcast เมื่อซื้อที่นอนรุ่น Lunio Gen ทรี Pro รับส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาท พร้อมของแถมมากมาย เท่านั้นยังไม่พอเพียงใช้โค้ดส่วนลด Lunio ไฟว์ เมื่อซื้อสินค้าทางเว็บไซต์หรือทางเพจ Facebook Lunio ลดเพิ่มทันทีอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เท่านั้น สวัสดีครับ five minutes นะครับ วันนี้เอาบทความจาก Mind Cafe มานะฮะ คุณแอนดี้เมอร์ฟี่เป็นคนเขียนนะครับ คุณแอนดี้เมอร์ฟี่เนี่ยเขาพูดถึงชายหนุ่มชาวยูเครน คนหนึ่ง ชื่อว่า คอนสแตนติน บูเทโกนะฮะ อันนี้เป็นตั้งแต่สมัยนู่นสงครามโลกนะฮะ คือคุณคนนี้ <coughs> เขาทำงานอยู่ใน First Medical Institute of Moscow หน้าที่นะฮะ คือเขาเนี่ยจะไป เหมือนกับวัดการหายใจของผู้ป่วยระยะสุดท้าย นะฮะ แล้วเขาก็ ตั้งใจทำมากนะฮะ แล้วเขาก็มีการบันทึกอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย เอ่อในช่วงหลังๆเนี่ยเขาสามารถบอกได้เลยว่าคนนี้จะมีชีวิตอยู่ได้ อีก กี่ชั่วโมงกี่นาที แล้วก็แม่นมากถึงขนาดที่ว่าบอกได้เลยว่าอีกสามสิบห้านาทีกำลังจะตายอะไรประเภทอย่างนี้เลยนะฮะวิธีการที่เขาสังเกตก็คือว่าในขณะที่สภาพร่างกายของผู้ป่วยเนี่ยกำลังย่ำแย่ลงเนี่ย คนจะหายใจ อากาศเข้าไปมากขึ้น นะครับ แล้วอันเนี้ย คือผลงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิตเขาเลยก็ว่าได้นะฮะคืออย่างนี้ฮะ หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยเขาก็ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงเฉียบพลันหรือว่าวิกฤตนะฮะ เอ่อ malignant hypertension ซึ่งซึ่งซึ่งตายได้เลยนะหมายถึงว่ามันวิกฤตแบบเลือดออกตาอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็หมอเนี่ยก็บอกว่าคุณอยู่ได้อีกสิบสองเดือนเต็มที่นะครับทีนี้ แน่นอนนะเขาก็ ไม่เชื่อหมอแล้วเขาก็อยากจะทำสิ่งที่เขาคิดว่ามันน่าจะช่วย อาการของเขาได้ นั่นก็คือการควบคุมการหายใจนะครับ วันหนึ่งเขาก็ทดลองฮะเขาตั้งใจเลยที่จะหายใจน้อยๆ แล้วก็ กั้นหายใจด้วยคือเอาเอาอากาศเข้าไปให้น้อยๆนะฮะ ปรากฏว่าเนื่องจากว่าอาการเขามันหนักมากตอนนั้นเนี่ยนะฮะ อาการปวดหัวหรืออาการอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือความเจ็บในในในช่องท้องเนี่ยมันลดลงทันทีเลย แล้วพอเขากลับไปหายใจลึกๆหายใจเยอะๆเหมือนเดิมเนี่ยนะฮะความเจ็บก็กลับมาเขาก็เลยบอกเฮ้ย ไอ้วิธีนี้มันอาจจะ work ไว้นะฮะเขาก็เลยฝึกหายใจหาเทคนิคต่างๆจนกระทั่งเขาหายเลยนะหายจากโรคนี้แต่ตอนแรกเนี่ยหมอเหมอแล้วก็ไม่สนใจนะฮะจนกระทั่งในช่วงหลังๆเนี่ยพอมันเริ่มมีหลักฐานมากขึ้นว่าเฮ้ยไอ้วิธีนี้มัน work จริงๆเนี่ยนะครับก็เริ่มมีคนสนใจงาน research ของเขาเยอะเลยทีเดียวนะฮะ ทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าวิธีการง่ายๆในการที่จะฝึกเรื่องนี้เนี่ยนะครับ คือว่าคุณเริ่มต้นจากนี้ก่อนนะคือว่าหยุดหายใจทางปากหายใจทางจมูก นะฮะหายใจทางจมูกแล้วก็ พอหายใจทางจมูกเข้าไปเนี่ย คุณก็ relax กระบังลมของคุณนะฮะ อันนี้ก็คือเหมือนกับหยุดหายใจแบบหนึ่งใช่ไหมจนกระทั่งคุณรู้สึกว่าเอ้ย ต้องการการหายใจใหม่ก็ค่อยเริ่ม process นี้ใหม่ นะครับ คอนเซ็ปต์ของเขาก็คือว่า ถ้าเรา ลดหรือว่าทำให้การหายใจช้าลงได้ สุขภาพเราจะดีขึ้นนั่นนั่นคือคอนเซ็ปต์ของเขานะครับทีนี้คนเขียนเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยมันช่วยหลายเรื่องมากนะมันช่วยเรื่องเกี่ยวกับพวกโอเคทางเดินหายใจพวกนี้แต่มันช่วยเรื่องเกี่ยวกับ ความเครียดแล้วก็เรื่องของการนอนไม่หลับด้วยนะครับ ที่เขาบอกว่าก่อนจะเริ่มทำอะไรเนี่ยนะฮะเขาอยากอลองเสนอว่าคุณต้องทำสิ่งที่เรียกว่า control pulse test ก่อนนะครับ วิธีการคือคุณนั่งเฉยๆเนี่ยนะฮะแล้วก็หายใจเข้าหายใจออกปกติเสร็จแล้วก็ กั้นหายใจโดยการเอานิ้วบีบจมูกเลยนะครับแล้วจับเวลานะฮะจับเวลาจนกระทั่งคุณรู้สึกว่าคุณจำเป็นจะต้องหายใจใหม่อีกรอบนึงละนะครับแต่ว่าไม่ไม่เอาจนกระทั่งแบบโอ้โหแบบแบบพอหายใจใหม่เราต้องแบบเครื่องเครื่องอย่างนี้นะคือ เอาแบบเฉพาะแค่รู้สึกว่าเออต้องหายใจแล้วก็พอปล่อยปล่อยมือจากจมูกก็คือหายใจต่อได้แบบปกติไม่จำเป็นจะต้องเหมือนเขาใช้คำว่าไม่ต้อง grasp for air นะฮะ ถ้าคุณทำได้ต่ำกว่ายี่สิบห้าวินาทีเนี่ยถือว่าน้อยนะครับระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า วินาทีถือว่าใช้ได้นะครับมีมีพื้นที่ในการพัฒนานะครับ ถ้าทำได้สี่สิบวินาทีแปลว่าคุณควบคุมการหายใจได้ดีนะฮะเมื่อกี้ผมลองทำก่อนจะอัดนะผมทำได้สามสิบห้าวิประเด็นก็คือว่า สิ่งที่เขาพยายามจะบอกในนี้ก็คือว่าเราเนี่ยควรจะฝึกหายใจ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะที่เขาพูดแบบนี้หรือการฝึกการหยุดหายใจระหว่างวันเขาเรียกว่า mini breath hold เนี่ยนะฮะ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยเหมือนมีการได้ฟื้นตัวตลอดเวลา นะครับเราก็วันหนึ่งก็อาจจะทำแบบเซสชั่นยาวๆสักหนึ่งอันอะไรแบบนี้นะครับ ผู้เขียนเนี่ยซึ่งซึ่งซึ่งไม่ใช่คนยูเครนคนนี้นะผู้เขียนเนี่ยนะฮะ เอ่อเขาทำวิธีนี้มา ยี่สิบปีนะ แล้วเขาบอกว่า คือสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องของ กระเพาะอาหารอักเสบตลอดเวลาเป็นโรคกระเพาะตลอดพอเริ่มทำแล้วเขาก็ดีขึ้นแล้วก็จนหายขาดเลยแล้วก็เป็น anxiety คือแบบความเครียดความวิตกกังวลเนี่ยหายเช่นกันนะครับแล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาอะทำทดลองด้วยตัวเองเขารู้สึกว่ามัน work มากนะฮะมัน work มากเขาบอกว่าทุกวันนี้ไม่มีวันไหนที่เขาไม่ทำเรื่องนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปในพอดแคสต์ในช่วงหลังว่าช่วงนี้เนี่ยเรามาศึกษาเรื่องของการหายใจกันหลายๆศาสตร์ไม่ได้ไม่ได้บอกให้ทำและไม่ได้บอกให้เชื่อ ทั้งหมดที่พูดวันนี้นะแต่ว่าเล่าให้ฟังว่า เวลานี้เนี่ยมันมีหนังสือมันมี องค์ความรู้เกี่ยวกับการหายใจเนี่ยออกมาเยอะนะฮะก็เลยคือมันมีเทคนิคเพียบเลยอ่ะมันไม่ใช่แค่มีสติรู้ตัวกับลมหายใจอะไรไม่ใช่นะ มันจะเป็นเทคนิคแบบนี้แบบ วันก่อนเราพูดถึง box breathing อะไรพวกนี้ไปใช่ไหมฮะ มันจะมีอย่างเงี้ยเยอะมากนะฮะแล้วก็ผมอ่านเจอเมื่อไหร่ก็จะมาแชร์กันอยู่เรื่อยๆนะครับเผื่อท่านไหนอยากเอาไปลองนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ อย่าลองอะไรที่มันเสี่ยงกับชีวิตนะ บอกไว้ก่อนนะฮะ เราเอาแบบที่ที่เรียกว่ามีสติในการทดลองแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ five minutes podcast presented by Lunio ที่นอนยางพาราภาษานวัตกรรม NASA Feel the float นอนเบาสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วงพิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon Podcast เมื่อซื้อที่นอนรุ่น Lunio Gen ทรี Pro รับส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทพร้อมของแถมมากมายเท่านั้นยังไม่พอเพียงใช้โค้ดส่วนลด Lunio ไฟว์ เมื่อซื้อสินค้าทางเว็บไซต์หรือทางเพจ Facebook Lunio ลดเพิ่มทันทีอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เท่านั้น